พุทธเจ้าเนี่ยมันยากอยู่ เรานี่นะ แค่นี้ ยังไม่ถึง ถึงเสี้ยว ขนแข้งของพระโพธิสัตว์ดอก เพราะว่าพระโพธิสัตว์นี่มันยอดนะยอดเหนือคนที่สุด แต่เพิ่งปรารถนาเฉยๆไม่ยังไม่ยังแน่นอน พยากรณ์ไม่ได้ ไม่มีใครพยากรณ์หรอกพระพุทธเจ้าไม่พยากรณ์ ถ้าพระเจ้าพยากรณ์แล้วก็เออมันก็แน่นอน เพิ่งปรารถนาเฉยๆเนี่ย ถ้า จะเป็นพระโพธิสัตว์ ที่ เริ่มแรกเหมือนกัน เป็นผู้ชายตลอดไปนะไม่ใช่ผู้หญิง แล้วก็ปฏิบัติมารดา มารดาเหมือนกับ มีชาติหนึ่ง ชาติที่สองเป็นพระราชา เป็นพระราชาแล้วก็ขี่ช้าง ช้างตกมัน เป็นช้างพัน พาท่านวิ่งไปโดด เอาเนี่ยเอา ขอแก้วนะ ขอแก้วสัตว์หัวช้างไม่อยู่เลย อันนี้โทษของตัณหา โทษของกามคุณตัณหานี่แหละ ท่านก็เลยละละตัณหาตรงนี้ มีครั้งที่สอง ครั้งที่สามนี่เสียไม่ละอ่อน ออกลูกแล้วไม่มีอาหารกินจะตาย จะได้กินลูกนั่นน่ะ ท่านก็เลยบอก ลูกฤาษีลูกน้องแล้วไปหาสัตว์ ตายแล้วมาให้เสียกินหน่อยเลยนะไม่มี ไม่มีใครก็เลยโดดลงไปให้เสียกินเลย สามครั้งนี่แหละ พอเดินพอดีจากชาตินี้ไปก็เลยเกิดเป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงสวย เป็นน้องสาวพระพุทธเจ้าชื่อ ทีปังกร ผสมทีปังกรนะ องค์องค์แรก อ่า เป็นองค์ใหญ่ พอดีพระองค์ปรารถนา สร้างบารมีแก่กล้า แก่กล้าที่สุด มีองค์เดียวกันละ มาตรัสรู้ พอได้ตรัสรู้แล้ว มีสาวกเป็นหลายแสน หรือว่าทีปังกร แต่ใหญ่ได้ล่ะ ใหญ่ จากที่สอบ มาที่นี่นางนี่ก็อยู่ชั้นเก้าละ ผู้น้องสาวเนี่ย ผู้พี่ชายเป็นพระพุทธเจ้าเรา อยู่ชั้นเก้า ก็เลย เห็น เห็นพระภิกษุองค์หนึ่งปรารถนาพุทธภูมิ นั่นกันละใกล้จะสำเร็จแล้วจะได้แล้วไปบิณฑบาต น้ำมันกัดน้ำมันกันน้ำมันน้ำมันกับพระกาศเนี่ย มาบูชาพระพุทธเจ้าที่บังกร แสนดวง ตะวันรุ่ง เราขอ เราจะเข้าไปในเมืองเดี๋ยว พระนางได้เห็นก็เลยให้สนมไปเรียกมา คุณเจ้าเอาน้ำมันไปทำไม ไป จุดบูชาพระพุทธเจ้า เออดีดีดีนะ ดิฉันอยากทราบอยู่ ว่า ให้พระ เสด็จพี่เนี่ย พระพุทธองค์พยากรณ์ให้หน่อยนะ ฉันจะได้เป็นพระพุทธเจ้าในศาสนากันว่า บัดนี้กันเลย พระราชเจ้า ก็เลยนอนพระกาศมาเทศบาตให้ พระ พระนมวงเนี่ย ก็เลยไปจุด จุดเสร็จแล้วสว่างโล่งนี่ ก็เลยเข้าไปกราบพระพุทธเจ้า พระเจ้าเลยขออาราธนา พยากรณ์ให้พระนางหน่อยนะ พระนาง จะได้เป็นพระเจ้ามาพระหน้ากันว่า วันนี้ท่าน ท่านกำหนดจิตอาตังพยานนะอนาคตังพยาน อนาคตดู แล้วอดีตดู อนาคตดู เอ๊ะน้องสาวเรานี่ได้สร้างบารมีมา ตั้งแต่อดีต สามชาติไว้เลยนะ สร้างมาสามชาติแล้ว แต่ยังไม่ นั่นนะกันนะ ยังไม่ทันได้ ก็เลยบอก พระภิกษุนั่นแหละมามามาให้ มาส่งข่าวมาส่งข่าวน่าดีใจวะเนี่ย กระโดดรถเต้นว่า แต่นี้ไปขอให้ข้าพเจ้าอย่าเป็นผู้หญิงเลยนะ เป็นผู้ชายตลอด ไป เนี่ยก็เลย ปรารถนาอย่างนั้น บาดนี้ พระที่บังกรนั่นกันเลยว่า ดูความภิกษุกันนะ เธอนี่แหละจะเป็นที่บังกรสองอยู่นะ จะได้พยากรณ์น้องสาวของเราอยู่นะ น้องสาวของเราจะมาเกิดเป็นฤาษี ชีภัยเลยนะ เพื่อก่อนท่านนั้น เคยสำเร็จเป็นอรหันต์และเป็นพระเจ้าแล้ว มีบริวารแสนหนึ่ง เดินทางไปก็เจอกันนะ แต่เลยว่ามันก็ดีใจยังมันก็จะได้วันพรุ่งนี้ ตั้งหน้าตั้งตาทำบุญบ้าง แต่นั้นมาไม่เป็นผู้หญิงเลยเป็นแต่ชายเป็นล้วน ก็ อันนี้พยากรณ์ได้กับผู้ชายเป็นล้วน ต่อมาก็ มาถึงศาสนา มาพระพุทธเจ้า ปทุมอุตระ วิปัสสีวิสภู เวสภู เจ้าถึงกับปูกุสันโธไปละ เจนโนกัตตโตไปละ มาท่านก็เป็นโพธิสัตว์สร้างมณีมา เป็นเปี่ยมแปะเลย มานี้พระทีปังกรเนี่ย ท่านก็ได้เป็นพระเจ้าก็เสด็จมา ในเมืองนั่นแหละ เดี๋ยวบทที่ภัยก็เลยออกมาจากฝั่งนิพพาน พระโพธิสัตว์เราเนี่ย มากับ มาเห็นก็ทำหนทางอยู่ เลยถามว่าพวกเธอ มาว่างทำหนทางเพื่ออะไรกันล่ะ เพื่อพระพุทธเจ้าเสด็จเข้าในเมืองกัน โอ้ขอขอส่วนบุญด้วยกันนะ ข้าพเจ้าต้องการที่สุดอย่างนี้กันนะ ก็ลงมาล่อนลงมา พอล่อนลงมาก็เอาหนังเสียเนี่ยห่อดินมาถม ถมทาง พอดีพระพุทธเจ้าเสด็จมาก่อนนั่นน่ะ เดี๋ยวอยู่ช่วงคนหนึ่ง ก็เลยไม่พอ ก็เลยเอา ผ้าหนังเสียเนี่ยปูลงนอนเลย ให้พระภิกษุแสนองค์เหยียบไป เดี๋ยวพระพุทธเจ้าเสด็จเหยียบไป ชาวบ้านมาต้อนรับ เทวดาก็ลงมา มาชุมกัน มาต้อนรับแล้วก็ พระพุทธเจ้าที่บังกรนี่แหละก็เลยหันหน้าไป แน่ใช่ไหม ดูก่อน ปริพาชกอันฤาษีกันนะ เธอได้ละ จะได้เป็นพระสัพพัญญูตญาณ ผู้มีเดชเรื่องเลกันว่า มีบารมีมาก พระบิดาเชื่อสุโธทนะ พระมารดาเชื่อสิริมหามายา สายาเชื่อพิมพา ราชรถกิลาโหน อัครสาวกเผ่าผัวเสียบุตร สารีบุตรยาไส้โมคคัลลา สาวิกานางเสมาวัตเสมา นางอุบลวรรณานาง อุตราพวกนี้ สาวิกาผู้มีฤทธิ์เนี่ย ต่อไปข้างหน้าเนี่ย ท่านก็ดีใจดีดีใจ พระศาสดาที่บังกร น้อยเนี่ยท่านก็เสด็จเข้าในเมือง เขาก็ทำเพื่ออาหารถวาย เขามาถวายเราที่นี่ พระโพธิสัตว์เนี่ย มาพิจารณาธรรมมันก็ มานั่งพิจารณาธรรมอยู่ เอ๊ะทำอย่างไรจึงได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าเร็วที่สุดเป็นว่า ความอยากมัน มันอยากอยากได้ แต่เลย รวมจิตดูก็ รวมจิตสมาธิดู โอ้มันอันนี้เลย บารมี บารมีเนี่ยเอาการมีมามาเทียบเทียบกัน ทานบารมี ทานอุปบารมีทานปรมัตถบารมี ถึงทางสิบสิบบารมีแล้วก็มารวมกันเป็นสามก็เป็นสิบ บารมีสิบทัศ รวมกันเป็นหนึ่งเพราะว่านั่นเป็นแผ่นดินไหวเลย ตะเคียน ภูผากันโอนเอ็นไปโอนเอ็นมา พวกแม่ครัวก็พาหม้อล้มก็ เรามาถามพระเจ้าว่าเอ้า เป็นเหตุฮอดประการแท้จริงใดของพุทธเจ้าข้าเลยนะ โอ้ย มันจะพระโพธิสัตว์องค์นั้นละองค์ที่ยืนอยู่นั่น ที่อาตมาภาพบอกว่า ให้เทวดาและมนุษย์ปรารถนาไปเกิดกับท่าน จะได้พ้นทุกข์ขึ้นมา นั่นละองค์นั้นเลยเนี่ย นะ แต่นั้นเมื่อเราได้เป็นพระพุทธเจ้า ก็เอวังก็